สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาในหัวข้อที่ว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนนะคะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะไปต่อได้ไกล แค่ไหนนะคะ ในหัวข้อที่ว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะไปต่อได้ไกลแค่ไหน ไพ่ใบแรกนะคะได้Four of Pentacles The Strength Temperance Ten of Swords Six of Pentacles คือในตรงนี้นะคะถามว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนเรามองเห็นถึงสถานการณ์ที่เขานั้นพยายามที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อเป็นการควบคุมสถานการณ์หรือเป็นการรวบรวม เหตุการณ์ต่างๆเพื่อให้ก่อเกิดความสัมพันธ์ความชัดเจนความแข็งแกร่งเกิดขึ้นเพื่อให้ก่อเกิดความ balance เกิดขึ้นแต่ในตอนนี้เขากำลังสังเกตการณ์ถึงข้อผิดพลาดถึงการที่เป็นไปหรือบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เพื่อที่จะ แต่เขาก็ยังมีความคาดหวังว่าสักวันหนึ่งจะสามารถลงตัวและราบรื่นจะเป็นกันเองได้ในตรงนี้สักวันนะคะในความสัมพันธ์นี้และเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอีกคะ Seven of Wands Ace of Wands The Hermit นะคะแล้วก็ The High Priestess The Magician คือในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึงการสื่อสารเขาคาดหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานั้นพยายามที่จะกระทำหรือพยายามที่จะให้ก่อเกิดในตรงนี้จะสามารถเป็นจริงขึ้นได้หรือสามารถที่จะเป็นไปได้ หรือเป็นกันเองได้ในตรงนี้เพราะเขาแอบมีความคาดหวังอยู่ เพราะว่าในตรงนี้เรามองเห็นถึงการผิดพลาดมีการเศร้าใจมีการเหมือนกับสูญเสียมีการผิดหวังกันเกิดขึ้นแหละแล้วเขาก็มีความเหมือนกับ มีการแบบเศร้าโศกเสียใจเกิดขึ้นอะนะคะมีความที่ไม่พึงพอใจเกิดขึ้นแล้วก็มีความคาดหวังว่าจะเป็นกันเองได้จะสามารถพูดคุยกันได้จะสามารถสื่อสารกันได้เป็นกันเองหรือมองหน้ากันติดหรือเหตุการณ์สถานการณ์ที่เคยเป็นกันเองหรือเคยดีต่อกันในตรงนี้จะกลับมาดีได้ดังเดิมในตรงนี้นะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วปัญหาในตรงนี้จะยังไม่สามารถที่จะทำให้สามารถเดินได้อย่างลงตัวหรือทำอะไรได้อย่างเต็มที่ เพราะว่ายังมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสถานการณ์คั่นกลาง ทำให้คุณและเขาในตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะพบเจอกันได้หรือไม่สามารถที่จะพูดคุยกันได้อย่างเต็มปากหรือพูดคุยได้อย่างเต็มที่ในตรงนี้นะคะ แต่ว่าในตอนนี้ก็จะเป็นสถานการณ์ที่นิ่งไปก่อนแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่เรามองเห็นถึงการที่ทั้งสองฝ่ายจำต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันหรือจำต้องพลัดพรากกันมาก่อนในตรงนี้ เรามองเห็นถึงการที่ว่าเป็นการ พลัดพรากออกมาแยกกันออกมาเพื่อเป็นการเรียนรู้เพื่อเป็นการเติบโตแล้วก็เป็นการกลับหวนกันเกิดขึ้นนะคะในตรงนี้เนาะเพราะเราเห็นถึง The High Priestess เกิดขึ้นจะมีการเรียนรู้เป็นการพบเจอสถานการณ์เป็นการรวบรวมสถานรวบรวมประสบการณ์ เพื่อให้ก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพื่อให้ก่อเกิดการเจริญเติบโตการเหมือนกับ มีวุฒิภาวะที่สูงขึ้นมากกว่าเดิมหรือรู้อะไรมากมากกว่าเดิมในตรงนี้นะคะเป็นการยอมรับมากกว่าเดิม แล้วก็เป็นการกลับคืนหวนคืนแล้วก็เป็นการสานฝันหรือทำตามที่ตนเองนั้นฝัน แต่ว่าก่อนที่จะสานฝันในตรงนี้จะต้องมีการคาดฝันก่อนนะคะวาดฝันเอาไว้ว่าสักวันหนึ่งจะเป็นจริงในตรงนี้นะคะแต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้จำต้องพลัดพรากกันก่อนแล้วก็แยกกันออกไปก่อนหรือยุติความสัมพันธ์กันไปก่อนนะคะมีการนิ่งเงียบกันไปแต่ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ให้กลับ หวนคืนกลับมาในตรงนี้นะคะแล้วก็ทำตามดังที่ตัวเองเคยวาดฝันเอาไว้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ The Hangman Justice Two of Pentacles แล้วก็ Ten of Cups แล้วก็ Nine of Wands ทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้นะคะอาจจะก่อเกิดการลังเลการไม่แน่ใจหรือการที่ไม่มีความยุติธรรมกันเกิดขึ้นหรือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในตรงนี้ไม่สามารถที่จะมอบความยุติธรรมให้กับกันและกันได้ในตรงนี้จึงก่อให้เกิดความระแวงวิตกกังวลไม่มั่นใจต่อกันในตรงนี้เกิดขึ้นแต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วหลังจากที่ ได้พบกับการที่ Injustice ไปแล้วในตรงนี้ก็คือความไม่ยุติธรรมในตรงนี้เกิดขึ้นจะมีเหตุการณ์ที่สามารถที่จะเป็นในสถานการณ์ ของการที่สามารถที่จะมอบความยุติธรรมให้ได้ในตรงนี้และความกังวลลังเลในตรงนี้ก็จะหมดไป ก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้น แล้วก็จะก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วก็จะทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นมีความที่อยากจะไปต่อมีความมุ่งมั่นมีความพยายามมีความที่เหมือนกับต้องการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีหรือมีการร่วมมือกันมากขึ้นหรือมีความที่แบบ อยากจะไปต่อร่วมกันในตรงนี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็Five of Wands Judgment Ace of Cups Ten of Pentacles แล้วก็Page of Pentacles ในตรงนี้นะคะเรามองเห็นถึงการที่ว่าปัญหาทั้งหมดทั้งมวลในตรงนี้จะถูกปลดปล่อย จะถูกละทิ้งจะถูกเพิกเฉยและคุณและเขาก็จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้แล้วก็จะพบเจอกับสิ่งดีๆแล้วก็โอกาสหรือเป็นการเหมือนกับว่าฟ้าหลังฝนสดใสเสมออะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นในลักษณะที่เหมือนกับว่าคุณจะเหมือนกับ ผ่านวิกฤตผ่านอุปสรรคทุกสิ่งอย่างมาแล้วคุณจะพบเจอแต่ความอุดมสมบูรณ์ ความเติมเต็มความเบิกบานความสุข ความสมบูรณ์แบบในตรงนี้เกิดขึ้นและการเริ่มต้นใหม่ที่ดีในตรงนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune นะคะ Queen of Pentacles The Death Six of Wands Nine of Cups ในตรงนี้นะคะ หลังจากที่คุณนั้นได้พบเจอสิ่งใหม่ๆ หรือการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมในตรงนี้ The Wheel of Fortune ก็มาบ่งบอกถึงการที่ว่าคุณจะได้รับสิ่งใหม่ๆ หลังจากที่คุณนั้นได้เริ่มต้นใหม่ที่ดีในตรงนี้แล้ว การเริ่มต้นใหม่ที่ดี สิ่งดีๆ ก็จะก่อเกิดนะคะ แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกสบายใจ มีความรู้สึกเหมือนกับฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว ฉันต้องการแค่นี้แหละ ต้องการแค่คุณและเขา ต้องการแค่ฐานะแค่นี้แหละ พึงพอใจแล้ว การงานแค่นี้แหละพอแล้วในตรงนี้นะคะ คุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ในรูปแบบของการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น การใช้ชีวิตของคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงและราบรื่นมากยิ่งขึ้น จะเป็นไปตามดังสิ่งที่คุณนั้นใฝ่ฝันรอคอย เรือใบในตรงนี้นะคะ เรือสำเภาเรือใบในตรงนี้นะคะ ก็จะบ่งบอกถึงการ transform นะคะ ในตรงนี้ก็คือจะเป็นลักษณะของการที่คุณจะได้รับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวใหม่ๆ หรือเป็นการปรับเปลี่ยน ทิศทางใหม่ๆ สถานการณ์ใหม่กำลังจะก่อเกิดกับคุณ และเป็นไปตามดั่งที่คุณนั้น เฝ้าฝันรอคอยนะคะ เหมือนกับเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับว่า คุณต้องการที่อยากจะมีเขามีคุณ และคอยดูแล support กันมีการหยิบยื่นผลประโยชน์ให้กันและกันในตรงนี้เกิดขึ้น คุณวาดฝันไว้ว่าอย่างนั้น และสิ่งที่คุณนั้นวาดฝันไว้ในตรงนี้ ก็จะก่อเกิดขึ้น และคุณก็จะสามารถพยายามที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นก่อเกิด และก็เป็นไปตามดังที่คุณนั้น ต้องการได้นั่นเองนะคะ คุณจะเป็นในลักษณะที่เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ เหมือนกับเป็นคู่แท้ เป็นคู่ที่คอยดูแลกัน กันและกัน คบหาดูใจกันถึงยามแก่เฒ่าเลยในตรงนี้ได้นะคะ ถามว่าความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะยืนยาวแค่ไหน สามารถเป็นไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรกันได้เลยนั่นเองนะคะ เป็นคู่แท้รักแท้และรักกันยืนยาวนะคะ แล้วก็ Chemistry แล้วก็You deserve love นะคะ แล้วก็ Affection Express your love นะคะ แล้วก็ Calling in your soulmate แล้วก็ This could be the one นะคะ ก็คือคุณมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนกัน คุณมีความสดใส มีความเป็นเด็ก มีความร่าเริงคล้ายๆกัน คุณอาจจะมีนิสัยที่เหมือนๆกัน มีความต้องการที่เหมือนๆกัน แล้วเร็วๆนี้นะคะ จะมีการแสดงถึงความรักหรือส่งมอบความรู้สึกให้กันและกันในตรงนี้นะคะ เพราะว่าคุณหรือเขาในตรงนี้อาจจะมีความต้องการกันและกัน มีความต้องการให้เขานั้นแสดงความรู้สึกเขาจะแสดงให้ เขาต้องการให้คุณนั้นแสดงความรู้สึกเดี๋ยวเขาจะได้รับรู้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้ควรค่ากับการที่จะเป็นของของคุณ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณนั้นร้องขอปรารถนามาโดยตลอดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณจะได้คุณจะสุขสมหวังแล้วนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้กำลังจะก่อเกิดหรือกำลังจะเป็นไปกำลังจะเกิดขึ้นแล้วอะนะคะ เพราะเรามองเห็นถึงการที่ว่าเร็วๆนี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น แล้วเราก็มองเห็นถึงLet's go นะคะ แล้วก็ There is only light นะคะ แล้วก็ sensitivity soul name แล้วก็ color นะคะ ในตรงนี้จะเป็นรักที่ดี รักที่สดใส รักที่ชัดเจน เป็นรักที่ทุกคนผู้คนยอมรับ ถึงแม้ว่าจะมีการตื่นเต้น หรือ sensitive หรือมีความหวั่นไหวทางด้านอารมณ์ มีความที่เหมือนกับ มีความไม่แน่นอน ไม่แน่ใจในตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วให้คุณนั้น นำพาตนเอง หรือนำพาความต้องการที่ตนเองมีในตรงนี้นั้นน่ะเดินออกมานะคะ ประมาณนี้นะคะคำทำนายที่มีในวันนี้ก็จะออกมาในแนวในเชิงที่ว่าคุณจะสามารถอยู่กันแบบยืนยาว อยู่กันจนถึงวาระสุดท้าย อยู่กันเป็นคู่สุดท้ายของกันและกันในตรงนี้เกิดขึ้น จะไม่มีใครมาพลัดพรากคุณและเขาออกไปได้ และ คุณก็จะมีความ เหมือนกับมีความสุขอยู่กับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้รับการดูแลจากเขาเป็นอย่างดีในตรงนี้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะอย่างไรแล้ว ขอให้คุณนั้นจงมั่นใจและเชื่อมั่นกับสิ่งที่คุณกำลังจะเป็นไป และนำแสงนำความรู้สึก หรือสิ่งต่างๆที่เป็นตัวตนของคุณในตรงนี้นั้นเดินออกมานะคะ เดินออกมาอย่างมั่นใจและเผชิญเชิดหน้าชูตา กับความสัมพันธ์นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไป ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ